เสียงธรรมยามเช้า วันเสาร์ที่2เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 เช้านี้ณ บ้านอิ่มอุ่น เป็นช่วงเวลา ที่ได้กลับมาเพื่อเติมองค์ความรู้ คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุแห่งชีวิต ธาตุต้นกำเนิดก่อเกิดสรรพสิ่งเป็นธรรมธาตุเป็นต้นธาตุต้นธรรม เป็นธาตุ ไม่ไปไม่มาชื่อว่าอมตะธาตุหรือ อสังขตธาตุ เป็นธาตุ ไม่อาจ ให้เกิดหรือถูกทำลายได้ นั่นคือจิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ก็เกิดสรรพสิ่ง สรรพสิ่ง ทั้งหลายก็คือธรรม ก็เกิดจากจิตทั้งสิ้น แต่จิตไม่รู้ธรรมธาตุแห่งตนจึงขวนขวายแสวงหา ดิ้นรน ค้นหาความเป็นจริงออกไปนอกจิต นั้นเป็น ที่มาแห่งทุกข์วัฏฏะการเกิด ถ้าจิตรู้แจ้งจิตเอง ก็จะจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยได้ ดังนั้นวิธีก็คือ การเติมองค์ความรู้ให้กับจิต เพื่อจิตจะได้ ละจาก การอาศัยถือครอง ในนามธาตุรูปธาตุเพื่อ การศึกษา ดังนั้น เราทั้งหลาย ผู้มุ่งหมายปรารถนา ความเป็นจริง จง ทวนกระแส กลับ มาตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความนึกคิด อารมณ์ อาการรู้ เพราะนั่นคือทุกข์นั่นคือวัฏฏะนั่นคือการเกิด เป็นเพียงธรรมชาติเป็นเพียงแค่อาการเท่านั้น และ ไม่อาจยึดถือครอง ยึดมั่นถือมั่นในอาการทั้งหมดได้การที่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้ ถามว่ารู้อะไร เมื่อทวนกระแสกลับมาตื่นรู้ก็รู้แจ้งจิตเอง การรู้แจ้งจิตนั้น เป็น ผลแห่งการ ทวนกระแสกลับ ซึ่งเป็นมรรควิธีที่ง่ายและสั้นตัดตรง คำว่าปฏิบัติ ก็แปลว่า ทวนกระแสกลับ จากจิตที่ไหลหลงไปก็ยึดในนามธาตุรูปธาตุ ก็ไม่ ไหลหลงไป ด้วยการกลับมาตื่นรู้ เป็นการ เกินสู่ธรรมธาตุแห่งตน รู้แจ้งในธรรมธาตุแห่งตน จึงพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด เป็นมรรควิธี ที่ง่ายลัดสั้นตัดตรงไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เราทั้งหลาย ก็ขวนขวายแสวงหาความเป็นจริง โดยการ ไหล หลงไปกับ นามธาตุรูปธาตุ อยู่ล่ำไป แต่บัดนี้ มีนักปราชญ์มาชี้บอก ก็คือพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้ความเป็นจริง ได้มา บอก ความเป็นจริง ว่าแค่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น ก็จะพบความจริง แจ้งประจักษ์ความเป็นจริงโดยไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เป็นการโอปนยิโกน้อมเข้าสู่ข้างใน ข้างในตรงนี้ ก็คือที่จิตนั่นเอง จิต เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ นอกจากจิตก็คือ จิตตสังขาร หรือนามธาตุรูปธาตุ นามธาตุรูปธาตุไม่ใช่จิตเป็นอาการ ภายนอก แต่เพราะจิตไม่รู้แจ้งความเป็นธรรมธาตุแห่งตน จึงไหลหลง ยึดถือครอง ใน นามธาตุรูปธาตุ ซึ่งก็ไม่ใช่จิต เราทั้งหลาย เมื่อเชื่อ ใน คำสอน ของพระพุทธเจ้า <coughs> ก็จะไม่ หลง ยึด ในนามธาตุรูปธาตุ <coughs> การไม่หลงยึดในนามธาตุรูปธาตุ ก็เพราะการทวนกระแสกลับตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น ไม่มีวิธีอื่น พยายามละก็ไม่ได้ พยายามหนีก็ไม่พ้น ดังนั้น กลวิธีแห่งมายา สร้างโดยอวิชชาคือความไม่รู้แจ้ง ไม่มีทาง พ้นนอกจากการตื่นรู้เท่านั้น การตื่นรู้เป็นคู่ปรับ ของความ หลงแล้วก็ไหล จะเรียกว่าหลับแล้วก็หลงไหล ไปด้วยอำนาจของอวิชชาก็ได้ ดังนั้น ไม่อาจที่จะทำอะไรให้ยุ่งยากมากไปกว่าแค่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน ก็คือรู้ความเป็นจริงณตอนนี้ ว่า ความจริงแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก อย่างที่แล้วมา ไม่ต้องทำอะไรให้ลำบากเพราะความจริง อยู่ตรงหน้าตอนนี้ตลอด กาลตลอดเวลาและไฉน จึงไป ไหลหลงไปกับนามธาตุรูปธาตุกัน เพราะว่านั่นคือทุกข์นั่นคือวัฏฏะนั่นคือการเกิด จึงไม่อาจอิสระพ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้เลย ยิ่งค้นหายิ่งแสวงหา ยิ่งขวนขวายยิ่งปฏิบัติ เมื่อส่งจิต ออกไปภายนอกก็คือนอกจิตเอง ก็ มีแต่ทุกข์ เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดอยู่ร่ำไป ดังนั้นการทวนกระแสกลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตน ก็เป็น มรรควิธี ที่ลัดสั้นตัดตรง พบกับความจริงเต็มหัวใจ ในความจริงที่มีอยู่แล้วตลอดมาและตลอดไป นั่นก็คือความเป็น วิสังขารหรือสังขตธาตุซึ่งเป็นธาตุตั้งต้น ก่อเกิดกำเนิดสรรพสิ่ง ซึ่งชื่อว่า นามธาตุรูปธาตุ ทั้งหมดนี้แสดงความจริงตรงๆณตอนนี้ ต่อหน้าต่อใจ พระธรรมไม่เคยปิดบังความเป็นจริง พระธรรมไม่เคย ที่จะ หยุดการแสดงความเป็นจริง เพราะนั้นการที่เราทั้งหลายกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น ก็จะพบกับความจริงเต็มหัวใจได้ โดยไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เมื่อพบกับความจริงเต็มหัวใจด้วยมรรควิธีที่ลัดสั้นตัดตรงด้วยการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน ซึ่งรู้อะไรก็คือรู้แจ้งจิต การรู้แจ้งจิตเป็นการรู้ไปพร้อมพรั่งทั้งจิตตสังขาร จะไม่เป็นการไหลหลง เพราะมีการตื่นรู้อยู่ แค่นั้นไม่ไหลไม่หลง ไม่หลับ เป็นความพร้อมมูลแห่งมรรค และเป็นความพอดี ชื่อว่ามัชฌิมาปฏิปทา เมื่อรู้แจ้งจิตได้ก็จบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้แน่นอน ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดที่รวมเป็นหนึ่งณแก่นธาตุ ณต้นองค์ความรู้ พร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดจงแผ่ออกไปให้ไพศาล สำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลสากลจักรวาล ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใด มิติใดอณูใดปรมาณูใด ถูกกักขังด้วยพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยสัจจะใดด้วยความไม่รู้ใดขอให้ทั้งสิ้นมลายหายไปทั้งหมดเถิด เพราะความจริงไม่เคยมีเคยเป็นอะไรมาแต่ก่อนเก่า เพราะทั้งหมดเป็นอนัตตา แจ้งประจักษ์ความจริงแห่งธรรม ความเป็นอนัตตา ซึ่งไร้ซึ่งตัว ไร้ซึ่งตน ไร้ซึ่งเจ้าของ ไร้ซึ่งการถือครอง ไร้ซึ่งการไป ไร้ซึ่งการมา ไร้ซึ่งภาษาใดๆ เป็นความประจักษ์แจ้งในธรรมที่บริสุทธิ์หมดจด ชื่อว่าวิสุทธิธาตุ ก็จะหลุดพ้นได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป็นวิสุทธิธรรม เป็นวิมุตติธรรม เต็มหัวใจ พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิดได้แล้ว จงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ ทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้องหรือสัตว์คนสัตว์ให้หมดไม่เหลือ แม้แต่ดวงจิตเดียว ยังดวงจิตให้พ้นจากวัฏฏะให้หมด เป็นการปิดวัฏฏะในยุคนี้ด้วยกัน เป็นการทำหน้าที่อันงดงามครั้งสุดท้ายด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ